ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนใหญ่กว่าช้างใหญ่กว่าปลาวาฬและผืนดินแผ่นฟ้ามหาสมุทรงานดินโลกปีนี้ที่จังหวัดตากนะ <laughs> จะบอกให้
จังหวัดนี้จะจัดงานวันดินโลก
ตาก
ดิน สะเทือน เสมือนตัวข้าสถานอุรา
อาหารก่อกำเนิดเกิดจาก
ดิน งานวันดินโลกปีนี้จะเน้นเรื่องความสำคัญของการสร้างสุขภาพดินที่ดีซึ่งจะส่งผลถึงความมั่นคงและความปลอดภัยทางอาหารและสิ่งแวดล้อมที่ดีตามแนวคิด One Health ซึ่งหมายถึงการพัฒนาสุขภาพคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมที่มีความเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวให้มีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมภายใต้เป้าหมายการพัฒนาความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน Four Better คือ Better Production การผลิตที่ดีขึ้น Better Nutrition โภชนาการที่ดีขึ้น Better Environment สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น Better Life ชีวิตที่ดีขึ้น
งานวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดณสถานีพัฒนาที่ดินตากหัวข้ออาหารก่อกำเนิดเกิดจากดินปีนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์สถานีพัฒนาที่ดินตากพร้อมด้วยส่วนราชการหมอดินอาสาประชาชนภาคเอกชนทุกภาคส่วนร่วมจัดงานทำเพื่อทุกท่านค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินเป็นแม่งานที่จะประสานกับทุกภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชนชุมชนโรงเรียนวัดเกษตรกรให้มีส่วนร่วมรับรู้สร้างสรรค์วันดินโลกให้เกิดประโยชน์สูงสุดสมกับคำว่าดินดีอยู่ที่ไหนอาหารดีอยู่ที่นั่น
ดินดีสร้างแพลงก์ตอนให้กับปลา
ดินที่ดีต้องมีอินทรีย์วัตถุ ห้าเปอร์เซ็นต์
ดินดีปลูกหม่อนงามหม่อนมีคุณภาพ
สหกรณ์ก็เกี่ยวกับดินเนาะ
ค่ะเกษตรกรต้องปรุงดินให้ดีให้มีธาตุอาหารสูง
ถ้าดินดีมีคุณภาพทำให้ลดต้นทุนการผลิต
ดินต้องใส่ปุ๋ยที่ปลอดภัย
อาหารดีๆจะมีหล่อเลี้ยงพลเมืองเราตลอดไปแม่นบอ
แม่น
สรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆได้อย่างนี้อย่างนี้ว่าดินดีชีวิตดีดินเสื่อมชีวิตศูนย์ขอรับ
ดินดีน้ำดี
ชีวิตเป็นสุขแม่นบอ
<laughs>
เกษตรจะดีน้องพี่ทราบไหม ดินเป็นปัจจัยที่เราต้องรู้กันนะ ดินเค็มดินเปรี้ยวแร่ธาตุมีน้อยบางตาสร้างดินให้เต็มคุณค่าเกษตรพัฒนาเพราะดินเราดี โอ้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  ข่าวดีๆกับพี่คำรณอยากให้พี่น้องทุกคนจงช่วยกันโอบอุ้มคุ้มครองดินให้ดูดีและเคียงคู่อยู่กับเราตลอดไปนะ <laughs> จะบอกให้สร้างดินให้เต็มคุณค่าเกษตรพัฒนาเพราะดินเราดี โอ้โอ้